สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn นะคะ กับคุณครูนาเดีย ภาษาไทยชั้นป .2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านบทอาขยานรักษาป่ากันนะคะ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .2 มาด้วยนะคะ ฝึกอ่านบทอาขยานรักษาป่าในวันนี้ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนอ่านบทอาขยานนี้และเห็นรูปแบบการอ่านในแนวตั้งนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าแยกบทยากแยกวรรคยากไม่เหมือนอย่างที่คุณครูเคยสอนนะคะ ลองดูอันนี้คุณครูนำมาแยกเป็น2ฝั่งซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปแบบการเขียนคำประพันธ์ที่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ บทอาขยานรักษาป่านะคะวรรคที่1วรรคที่2วรรคที่3วรรคที่4อันนี้คือบทที่1นะคะ อันนี้บทที่1อันนี้เป็นบทที่2อันนี้เป็นบทที่3แล้วก็เป็นบทที่4จำได้นะคะ มีอยู่4บท ค่อยๆท่องไปทีละวรรคค่ะ นกเอ๋ยนกน้อยๆบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวลาวสำลีอากาศดีไม่มีภัย ถ้าสมมุติว่าคุณครูอ่านแบบที่เด็กๆไม่เว้นวรรคเลย เด็กนกเอ๋ยนกน้อยๆบินล่องลอยเป็นสุขสีขนขาวลาวสำลีอากาศดีไม่มีภัย เด็กๆอาจจะจำยากนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งวรรคตอนในการอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูสไลด์หน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบที่คุณครูเคยบอกนักเรียนเอาไว้ว่าเป็นกาบยานี11นะคะ กลับมาดูขึ้นต้นด้วยเอ๋ยก็จริงแต่ไม่ใช่เอ๋ยแบบกรดอกสร้อย แล้วก็ไม่ได้ลงท้ายด้วยเอ๋ยไม่ใช่กรดอกสร้อยนะคะ ไม่ใช่ กรดอกสร้อย ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเอ๋ยไม่ได้มีแค่4คำอันนี้เป็นกาบยานี11นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบกาบยานี11กัน แผนผังกาบยานี11นี้นะคะ เวลาเขียน วรรคแรกนะคะ ขึ้นต้นบทก็ย่อเข้าไปนะคะ ให้ลึกเหมือนเดิมนะคะวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำเช่นเดียวกันนะคะ ในบรรทัดต่อไปวรรคที่3วรรคหน้าก็มี5คำวรรคหลังก็6คำและเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะวรรคหน้า5วรรคหลัง6วรรคหน้า5วรรคหลัง6เป็นผังของกาบยานี11นะคะ ความสัมผัสคล้องจองกันนะคะ ก็เหมือนกับ กลอนคล้ายๆกันมากเลย คือคำสุดท้ายของวรรคแรกไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2ค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่2ไปสัมผัสกับคำที่ สุดท้ายของวรรคที่3นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันมีอยู่นิดเดียวนักเรียน มันไม่ต้องมีคำสัมผัสคล้องจองตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องสัมผัสนะคะอันนี้ไม่ต้องมีเพราะฉะนั้นมีส่วนที่บังคับน้อยลงค่ะครูให้ดูนะคะ มีส่วนที่บังคับน้อยลงก็คือมีแค่ส่วนนี้1แล้วก็2นะคะตรงนี้ไม่ต้องแต่ว่าสัมผัสระหว่างบทยังต้องมีเหมือนเดิมเพื่อสัมผัสระหว่างบทมีประโยชน์ว่าเราจะได้รู้ว่ามันยังคงเป็นเรื่องเดียวกันอยู่นะคะมันยังเป็นกลบทเดียวกันอยู่นะคะเป็นกาบบทเดียวกันอยู่เป็นคำประพันธ์บทเดียวกันอยู่นั่นเองค่ะ การอ่านกาพย์ยานี11นะคะแบ่งวรรคตอนในการอ่านดังต่อไปนี้นะคะวรรคหน้าอ่านเว้นวรรค2คำแล้วก็3คำวรรคหลังอ่านเว้นจังหวะ3คำแล้วก็3คำเด็กๆอ่าน จดจำการอ่านกาพย์ยานี11ไว้นะคะวรรคหน้า5คำวรรคหลัง6คำวรรคหน้าอ่าน2 3วรรคหลังอ่าน3 3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านพร้อมๆกันนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลีอากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่องฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจมีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทนค่ะ ความยืดหยุ่นของกาพย์ยานี11ไม่ได้มีเยอะเหมือนกับกลอนนะคะไม่สามารถ เลือกได้ว่าจะเอา 7-9 คำเป็นอยู่ในช่วงคำที่กำหนดแต่ว่าต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยว่าวรรคหน้ามี5คำเป๊ะวรรคหลังมี6คำเป๊ะเพราะเวลาที่เราจะต้องแยกจำแนกว่ามันเป็นคำประพันธ์ประเภทใดนะคะเราก็จะจำแนกได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะกาพย์ยานี11ก็คือต้องชัดเจนเลยว่าวรรคหน้า5วรรคหลัง6ค่ะ เด็กๆรู้วิธีการอ่านแล้วนะคะค่อยๆท่องจำไปเหมือนเดิมค่ะทีละวรรคทีละวรรคนะคะรวมกัน4วรรคได้1บทค่ะ ครบ4บทนักเรียนก็คือท่องได้เก่งแล้วนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่า บทรักษาป่านกเอ๋ยนกน้อยๆบินล่องลอยเป็นสุขสีอย่างนี้นะคะเราจะมาดูว่าคำคล้องจองของมันนะคะคำสัมผัสระหว่างวรรคของมันมีอะไรบ้างนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยๆคำว่าน้อย บินล่องลอยไปสัมผัสกับคำว่าลอยค่ะเป็นสุขสีสีก็ไปสัมผัสกับคำว่าผิวขาวราวสำลีแบบนี้ค่ะ อากาศดีไม่มีภัยอันนี้บังเอิญว่าคล้องจองก็ดีค่ะ เพราะว่าไพเราะขึ้นแต่ถามว่าบังคับไหมในรูปแบบของฉันทลักษณ์กาพย์ยานี11ไม่บังคับนะคะแต่มีก็ดีเพราะว่าก็จะไพเราะขึ้นค่ะ ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องคำว่าท่องนะคะ ฟ้าสีทองผ่องอำไพท่องและทองแม้จะเป็นสระอพยัญชนะต้นทอทหารเหมือนกันสระอเหมือนกันงองูเหมือนกันแต่คนละคำกันนะคะเพราะว่าเติมไม้เอกเข้าไปแล้วท่องกับทองก็เป็นคำคล้องจองกันได้ค่ะ ฟ้าสีทองอันสดใสนี่ใสกับไพก็มีความสัมผัสคล้องจองกันเป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะ คุณครูครับมันไม่ใช่สระเดียวกันอย่าลืมนะคะพอ อะ ยอไพเวลาอ่านนะคะสอ อะยอใสเวลาเขียนคำอ่านเพราะฉะนั้นแล้ว สระกับตัวสะกดเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ เช่นเดียวกันมีป่าพาสุขใจ ป่ากับใจ มีต้นไม้มีลำธารอ้าวมีคำคล้องจองตรงนี้อีกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้ามไปถือว่าไม่ได้บังคับมีก็ดีไพเราะขึ้นคำว่าลำธารนะไปดูซิว่าจะไปสัมผัสระหว่างบทกับอีกบทหนึ่งหรือเปล่านะคะ ผู้คนไม่มีโรคโรคกับ นับเป็นโชคโรคกับโชคค่ะสุขสำราญเมื่อกี้นี้ข้างบนลำธารเนาะ ก็สัมผัสระหว่างบทกัน ทอสระอา นอทานรอสระอานอรานใช้ได้ค่ะ พิษสารลานกับพิษสารเพราะว่าจะใช้สารพิษไม่ได้มันจะไม่ลงคำอ่านนะคะเป็นเสียงเดียวกันไม่คล้องจองกันเลยสลับคำกันอากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจบานก็คล้องจองกับเขาด้วยแต่ไม่ได้บังคับนะคะ ใจกับไทยก็สัมผัสระหว่างบทกันคนสัตว์ได้พึ่งป่า นี่ป่า ครูนาเดียขีดไปถึงอันนี้เลย มารักษาป่าไม้ไทยอันนี้ใช่คำสัมผัสบังคับไหมคะใครจำได้บอกคุณครูหน่อย ไม่ใช่เนาะไม่ใช่คำสัมผัสบังคับเพราะว่าถ้าเป็นคำเดียวกันถือว่าเป็นคำคล้องจองไหมคะไม่ใช่สัมผัสบังคับได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต้องลบนะคะแก้ใหม่นะคะไม่ใช่คำว่าป่าจ้าเป็นคำว่า คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาคำว่าสาตะหากล่ะนี่อันนี้ค่ะมารักษาป่าไม้ไทยสิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ นี่ สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทนค่ะอันนี้เขาเรียกว่าคำสัมผัส นอกนะคะหรือสัมผัสบังคับของกาพย์ยานี11ค่ะ เรามาดูสัมผัสในกันบ้าง คุณครูขออนุญาตใช้สีเหลืองแล้วกันนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เหมือนตัวอักษร ขอย้อนกลับไปนิดนึง นกเอ๋ยนกน้อยน้อย อันนี้เน้นตัวนอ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 เป็นสัมผัส พยัญชนะซึ่งเราจะไม่นับนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคำคล้องจองภายใน บินล่องลอยเวลาเว้นวรรคเนาะ เว้นวรรคอ่านกันแบบนี้ บินล่องลอยเป็นสุขสีไม่มีสัมผัสระหว่าง ภายในนะคะมีแต่พยัญชนะเดียวกันล่องลอยขนขาวราวสำลีขาวกับราวสัมผัสกันค่ะอากาศดีไม่มีภัยดีกับมีสัมผัสกันนะคะ ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่องอันนี้เน้นสัมผัสอักษรค่ะเราไม่นับว่าเป็นคำคล้องจองทิศทุกทิศเที่ยวท่องทททหมดเลยนะคะ ฟ้าสีทองอันสดใสอันนี้ไม่มีค่ะ มีป่าพาสุขใจสัมผัสในก็คือป่ากับพานะคะมีต้นไม้มีลำธารเน้นซ้ำคำคำว่ามีค่ะเลยไม่มีคำคล้องจองนะคะ ถัดมา ผู้คนไม่มีโรคอันนี้ไม่มีอะไรขึ้นต้นประโยคธรรมดาค่ะ นับเป็นโชคสุขสำราญไม่มีคำสัมผัสภายในนะคะอากาศไร้พิษสารไม่มีสัมผัสภายในค่ะ ดินสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจเน้นคำว่าชื่นบานชื่นใจนะคะซ้ำคำว่าชื่น คนสัตว์ได้พึ่งป่าไม่มีค่ะมารักษาป่าไม้ไทยสากับป่าเป็นคำคล้องจองภายในวรรคค่ะ สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจอันนี้เน้นซ้ำคำเนอะสิ้นสิ้นนะคะช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทนมีคำคล้องจองภายในก็คือใหม่กับไว้ค่ะจะเห็นว่าพอเราแต่งไปนะคะสัมผัสในเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่สัมผัสสระเท่านั้นอาจจะมีการซ้ำคำหรือว่าอาจจะมีการสัมผัสเป็นตัวอักษรได้ด้วยซึ่งเด็กๆก็ให้แยกความหมายของคำคล้องจองออกจากสัมผัสนอกสัมผัสในให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำคล้องจองระหว่างวรรคที่เราจะสรุปกันนะเมื่อกี้นี้ขออนุญาตย้อนกลับไปดู คำคล้องจองอันแรกน้อยกับ ลอยนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วก็เขียนลงไปได้เลย นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสีน้อยกับลอยค่ะ นะคะอันนี้เป็นคำคล้องจองระหว่างวรรค สุขสีเนาะ สุขสี ผิวขาวลาวสำลีคำว่าลี อากาศดีไม่มีภัยคล้องจองเหมือนกันระหว่างวรรคแต่ว่าไม่บังคับ อันนี้เราให้หาคำคล้องจองนะครูก็เลยขอใส่ลงไปด้วยนะคะ อากาศดีไม่มีภัย จบวรรคส่งบทแรกนะคะด้วยคำว่าภัยนะคะ ตามมาด้วยทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องคำว่าท่องคำสุดท้ายของวรรคที่1บท2ฟ้าสีทองอันสดใสท่องกับทองก็คล้องจองกันนะคะอันสดใสไปสัมผัสกับคำที่ส่งมาก็คือคำว่าภัยนะคะ มีป่าพาสุขใจแล้วก็สัมผัสกับคำว่าใจด้วยมีต้นไม้มีลำธารนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องว่าบังคับหรือเปล่านะคะแต่เป็นคำคล้องจองกันภัยใสใจไม้ก็ถือว่าเป็นคำคล้องจองกันอยู่นะคะ จบด้วยคำว่าทานนะคะ อยู่ในวรรคส่งของบทที่2นะคะผู้คนไม่มีโรค คำสุดท้ายโรคนับเป็นโชคโรคก็ไปสัมผัสกับคำว่าโชคค่ะสุขสำราญรานสัมผัสไปรับกับวรรคที่ส่งมาให้นะคะ ข้างบน อากาศไร้พิษสารคำว่าสารอีกค่ะ นะคะ ดินชื่นสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจมีคำว่าบานอีกคำหนึ่งนะคะ ทานรานสารบานก็สัมผัสของจองกันนะคะ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทยสานะคะเพราะเป็นคนละคำกันเอาคำว่าป่ามาเหมือนเดิมไม่ได้นะคะไม่ใช่คำคล้องจอง สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจมีคำว่าไทยลงท้ายด้วยไทยเมื่อกี้นะคะต่อด้วยคำว่าใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ถ้าใครนะคะฝึกหาคำคล้องจองจนเก่งแล้วนะคะถือว่าโอ้โหเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของคำคล้องจองเลยนะคะนักเรียนเรามาดู สัมผัสคล้องจองภายในวรรคกันเพิ่มเติมค่ะ นกเอ๋ยนกน้อยๆไม่มีนะคะ บินล่องลอยเป็นสุขสีเรามาเขียนสรุปกันเลยนะคะขนขาวราวสำลีมีคำว่าขาวกับคำว่าราว อากาศดีไม่มีภัยมีคำว่าดีกับคำว่า มี ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่องไม่มีค่ะฟ้าสีทองอันสดใสมีป่าพาสุขใจมีคำว่าป่ากับคำว่า ผ่า มีต้นไม้มีลำธารผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญไม่มีเลยอากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจไม่มีค่ะคนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทยสากับ ป่าเหมือนเดิมนะคะสิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ไหวค่ะอย่าลืมนะคะถ้าเราพูดถึงคำคล้องจองก็หมายถึงคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันแล้วก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกันเท่านั้นนะคะเสียงออกเสียงเป็น คล้ายๆกันเพราะว่าลงท้ายตัวสะกดมาตราเดียวกันแล้วก็ผสมด้วยสระเดียวกันค่ะ นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะบทนี้นะคะค่อนข้างยาวค่ะจะพูดว่าไม่ยากเท่าไหร่ก็อาจจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปแต่มันก็เรียกว่าไม่ยากไม่ง่ายแล้วกันนะคะลองไปฝึกอ่านบทอาขยานรักษาป่าท่องจำให้ได้คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education